สวัสดีครับ ผม เด่น JonJud USA เปิดตัวกันแบบมืดตึ๊ดๆตอนนี้ผมอยู่ที่ Big Bend National Park นะครับ เมื่อวานขับรถออกมาจาก ฮิวสตันประมาณเกือบเกือบบ่ายโมง นะครับ ก็ขับรถมาประมาณ หกร้อยไมล์นะครับประมาณรวมๆแปดร้อยกว่าโล ขับมาถึงนี่ประมาณสี่ทุ่ม เพราะว่า กลางทางนั้นฝนตกหนัก ขับเร็วไม่ได้ วางแผนผิดอีกแล้ววางแผนผิด คิดไปอีกนาน เออจริงๆแล้วมาที่นี่เป็นรอบที่สองนะครับ ว่ารอบแรกนั้นมา เหมือนกับเราไม่พร้อม มาแล้วแต่ก่อนเป็นรถคันเก่าเป็นรถเก๋ง เราไม่มีเต็นท์แล้วมาแล้วแบบ ถูกเลยถูกกังมา ตอนนี้ก็เลยมาแก้มือ ที่จะมาเที่ยวที่ Big Bend National Park นะเพราะว่ามันใหญ่นะครับมันใหญ่ เป็น park ที่ใหญ่มากประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบตารางไมล์ ทั่ว park นี้ ก็อยากจะมาแก้มือนะครับเพราะว่ารถคันเก่าเราลุย ทางลูกรังลุยไม่ได้ที่ที่อยากจะไปก็ไม่ได้ไปก็เลยงวดนี้กลับมาแก้มือใหม่ ก็ตอนนี้ก็อยู่ที่ Big Bend นะครับแต่ว่า ยังเข้าไม่ได้ ก็จอดรอที่เนี่ยนอนนี่ทั้งคืน แม่งเสียงอะไรเจ้าเช้าเช้าเช้าทั้งคืน ที่นี่ทั้งคืนนะครับมาถึงตั้งแต่ เกือบห้าทุ่มนะครับก็มาจอดหน้า park เพราะว่าไม่มีโรงแรมเลยโรงแรมข้างหน้านั้น ปิด เข้าไปในออฟฟิศไม่มีคนเลยก็เลยต้อง เขาบอกว่าที่ Big Bend เนี่ยจอดนอนเพราะอยู่ไป ถ้าอยู่ปิกนิกอะอยู่ก็สามารถจอดนอนแถวนั้นได้ ก็เลยมาจอดนอนแถวนี้ นะครับตอนนี้ก็หกโมงห้าสิบ ยังมืดตื้อๆอยู่เลย เดี๋ยวเช้าๆจะพาดูบรรยากาศของ park นี้ ไปกัน ตอนนี้เจ็ดโมงนะครับพระอาทิตย์กำลังขึ้น บรรยากาศตอนเช้าของ Big Bend National Park ต้นครับ มาจิ้งจอกครับ เห็นไหมครับ
ตัดป่าเป็นทางช่วยกันทักทางเป็นบ้านเป็นเมืองจนปัจจุบันมันรุ่งเรืองรถวิ่งจนเครื่องลูกกะตา อยู่ใกล้เขตแดนหลายแคว้นหลายกลุ่มหลายซุ้มภาษาพี่น้องใกล้ๆหลั่งไหลเข้ามาอยู่ใต้ชายคาที่บ้านชนแดน มา มาม่วนนำกันมาม่วนนำกัน
ตอนนี้ก็ ซื้อ ticket มาแล้วนะครับ ticket ก็ อยู่ได้เจ็ดวันสามสิบเหรียญนะครับ ติดตรงหน้ารถ ตรงนี้ ตรงนี้นะครับเจ้าหน้าที่จะได้ดู ติดตรงนี้ แล้วก็ได้แผนที่มา นี่เป็นแผนที่บิ๊กเบน นะครับ เมื่อคืน จอนนอนอยู่ตรงนี้ นะครับจะนอนอยู่ตรงนี้ แล้วก็ขับรถมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ ตอนนี้อยู่ตรงนี้ กำลังจะไป ที่นี่นะครับเรียกว่าแกรนด์ วิลเลจ ตรงนี้นะครับจะไปตรงนี้ แล้วก็จะกลับมานี่ ฝั่งนี้ยังไม่ได้ไปเลยนะครับปีที่แล้วมาไปเฉพาะตรงนี้โซนนี้ไปมาแล้ว แต่ว่าวันนี้ก็จะไปตรงนี้อีกแล้วก็มีแคมปิ้งอยู่ตรงนี้ด้วย ตรงนี้จะเป็นเม็กซิโกนะครับชายแดนเม็กซิโก วันนี้ตอนนี้อยู่นี่ แล้วก็จากจากที่ไปนี่แล้วก็จะกลับมา คืนนี้น่าจะไปพักที่นี่นะครับ ไปแคมป์ที่นี่ จะออกที่นี่ แล้วค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง ไปกัน ลุย พี่น้องครับ ตอนนี้คงต้องใช้กำลังแล้วล่ะ จริงๆแล้วผมเป็นคนไม่ชอบใช้กำลังนะครับ แต่ถ้าไม่ใช้กำลัง ก็จะมองไม่เห็น ก็จะไม่ได้ดู งั้นต้องใช้กำลัง เพื่อที่จะเดินขึ้นเขา <laughs> ไปดูนะครับแม่น้ำมา แกรนด์ริเวอร์นะครับ ที่อยู่ตรงเขาฝั่งนู้นนะครับ เดี๋ยวพาไปดู เอาละครับทุกคน เดี๋ยวเราเดินเที่ยวกัน เราจะไปตรงนี้นะครับ เดินขึ้นไปข้างบนนี้
มาเด้อพี่น้องเด้อ มา มาม่วนนำกัน มาม่วนนำกัน
จะเป็นขายของที่ระลึกนะ แล้วก็ฝั่งนู้นเป็น คนฝั่งนู้นนะครับ นี่ มีกระเป๋า ต้นไม้ ตอนนี้มาถึงแล้ว นี่เลย ไม้สิบเหรียญ บรรยากาศดีมาก แฮ่มีหนุ่มผมยาวเล่นเพลงด้วย ยังโรแมนติก พอดีเลยพระเอกมิวสิก เสียงมันดีเสียงมันก้อง ฝั่งนี้เป็นอเมริกานะครับฝั่งซ้ายมือผม ฝั่งนู้นจะเป็นเม็กซิโกนะครับ ถ้าเขาจะหนีข้ามฝั่งก็คงจะประมาณนี้แหละ เพราะพื้นที่มันมันใหญ่มาก มันล้อมไม่หมด ให้บรรยากาศดี นั่งพักสักหน่อย
But I just can't hear the wind in the desert with you. In the morning I rise. Biggest fear she find out all the little things he never spoke about and told her that he'd be the only one.
นี่ มาบิ๊กเบนเราต้องมาเจอ ถ้าไม่เจอแสดงว่าไม่ถึง ใช่ไหม บรรยากาศดีมาก เสียงนก เสียงน้ำ เสียงดนตรีนะครับ มีคนร้องเพลงด้วย อากาศดี และเย็นสบายดีมาก อยากยกไว้ที่บ้าน ด้วยความที่เราเป็นนักดนตรีนะ พอเห็นลุง มานั่งเล่นอย่างนี้แล้วแบบเออ มันดีจริงๆครับอารมณ์มันได้อารมณ์ได้ฟีลได้แบบ ไม่ต้องสนใคร ร้องไป ใครจะฟังไม่ฟังไม่รู้ไม่สนใจ แต่ลุงก็จะร้อง แล้วเสียงแกดีด้วย แต่พอพอมาร้องตรงนี้มันก็จะเป็นก้องๆ เสียงออกมาดีนะ ร้องเบาๆ แต่ได้ยินทั่วหุบเขา ดีจริงๆ <coughs> ด้วยความที่เราเป็นนักดนตรี พอได้เห็นแบบนี้ก็เออนั่งได้ ทั้งวัน นั่งฟังแบบสบายๆบรรยากาศ ดี ถ้ามีแฟนนะมึงกูปั้มตรงนี้เลย โรแมนติกน่าดู มาเป็นคู่นะ อะไรวะ คู่เขาที่อยู่ฝั่งนู้นนะ เขาจะไม่กลัวนะ นี่นะครับทุกคน แล้วเราก็เดินมาสุดนะครับ สุดทางละ เป็นแค่นี้ ประมาณนี้ อาทิตย์กำลัง ตรงหัวเลย
Hello.
Hi.
How are you?
Good. How are you?
Good. Does the trail go further?
No.
No.
<laughs> It's done.
Huh?
Yeah, finish.
Finish. Yeah. Yeah. Yeah.
นะครับเป็น ครอบครัว คุยกันนิดเดียวในเสียงกล้องแบบวู้ คนอเมริกันกับคนเม็กซิกันตะโกนคุยกัน <laughs> ข้ามฝั่ง นะครับ อืม อเมริกันฝั่งนี้ เม็กซิกันฝั่งนู้น คุยกัน กำลังซื้อของ ขี่ม้าขายของ Hi.
Hola.
Hola. That's your?
Yeah, this is my shop.
Oh, I don't I don't have cash.
Oh,
Sorry about that.
did you cash in a car?
No,
No.
it's just, just a credit.
This the the
Yeah,
runners.
it's okay. Uh, next time. <laughs>
Okay.
นี่ Mexican Black Black Bay มีเม็กซิกัน Black Bay มีแต่เม็กซิกัน ถึงหน้าโดดเล่นจังเว้ย เฮ้ยเซิร์ช หน้าโดด นี่เลยทุกคน ฝั่งนู้นเป็น เม็กซิโกนะครับ คนละฝั่งกัน เฮีย กูเสี่ยงชีวิตชิบหาย ก็จะได้ถ่ายรูปดอกไม้ดอกเดียวเนี่ย โอ้ยเฮียเลื่อนนี่ยาวเลย เข้ามาได้บ้านนะครับ เราเราพลาดเองเพราะว่าเราไม่ได้จองล่วงหน้านะครับ ใน park เต็มหมดแล้ว แคมป์แคมป์ไม่ได้นะครับแคมป์เองไม่ได้ ก็เลยต้อง ออก ต้องกลับแล้ว ก็แต่จริงๆก็อยู่ได้ขับรถทั้งคืนก็ได้แต่ว่าถ้าเกิดว่าจอดนอนเนี่ยเราจะโดน ticket นะครับ จอดนอนที่ใดที่หนึ่งถ้านอนในรถเนี่ยก็จะโดน ticket ครับก็เลยว่าเขาบอกว่าอย่าเสี่ยงเลย up to you ถ้าเกิดฉันเจออยู่ฉันก็ให้ ticket อยู่ ก็เลยไม่เสี่ยงเลยครับ ก็ ออกไปข้างนอก เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึง